อันนี้ดี
อันนี้ดี
เชส
อื
นี่พากวางมาที่ร้าน
ม
Midtown Thai เพราะว่ากวางชอบอาหารไทยเนาะ
ใช่อืม
ที่นี่มันจะมี feel แบบว่ารสชาติแบบดั้งเดิมเลยนะ เป็น authentic ไทย แต่ว่ามีความเป็นแบบ modern
มาเลยดีกว่า
เอ อ ดูสิว่า
ของกวางนะคะก็คือห่อหมกเนื้อปู
อืม
กับแกงส้มชะอมกุ้งที่กุ้งมันเบิ่มเริ่มมากๆ สดด้วย
เออ ของแบมก็ไม่แพ้กันดูใหญ่เบ้งๆเลย
อืม
เนื้อปูผัดพริกขี้หนูแล้วก็หมูก้อนทอดกระเทียม
อืม
จัดไปครับ
อืม
เนื้อปูแบบเบ้งๆอ่ะ
อืมนี่กวางอวดบ้าง
อืมเฮ้ย
เด้งไหม
อืมจัดเลยครับ
กุ้งเด้งยังไง
เด้งไงกุ้งเด้งนี่เด้งอย่างนี้เอ้อ
กุ้งเด้งอย่างเงี ย
ดีงามตามคอนเซ็ปต์เขาเลย ต้องการให้รสชาติแบบว่าดั้งเดิมนี่แหละ
อืม
เป็นแบบไทยโบราณเลย แต่ก็ยังมีความ modern ผสมเข้าไปงั้น มันลงตัวมากๆ ไม่ได้มีแค่ สอง เมนูนี้นะ ยังมีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมนู แล้วก็มีชุดเมนูสุดคุ้มเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น มันคือดีอะชั้น
โห
สี่ SIAM Paragon นะ Midtown Thai ครับ
ต้องมานะ
ต้องโดน อันนี้ดี
อันนี้ดี